สวัสดีครับผมอุนจิแมนนะครับ วันนี้จะมาเล่น Soul Reaper นะครับผม ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่าเนี่ยมาเลนนี้ด้วย เลนลำบากครับ เลนที่ทุกคนไม่อยากมาครับผม ผ้าคลุมสะบัดซ้ายขวาโอ้โหคลิปหลุดเลย แต่เรามีเพื่อนครับ มีเพื่อนลำบากด้วยกัน แบ็กสมิธครับผม เจอบูทแวดครับ เรามากดมันดีกว่า โอ้โดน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  อ๋อ ยิงหน้า ต้องต่อครับ อย่างนี้ จังหวะนี้ ตอดมาตอดกลับไม่โกงครับผม ตอดมาตอดกลับไม่โกงครับ นี่คือคอนเซปต์ของเรา คลิปเขาดันแล้วเว้ย เฮ้ย ยังไม่ดันว่ะ สวยงาม สวยงาม โอ้วังว่ะ อดเลย อดอีกแล้ว สวยงาม เขาไม่รวย เราก็ไม่รวย เจ้าเจ้ากัน
รุ่นล่างอ่ะรุ่นจริงอ่ะ
ว่าแล้วไง โอ้ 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 เจอทั้งทีมตรงข้ามทั้งทีมตัวเอง แย่งคีบมันใหญ่ อย่างเงี้ยแหละ ต่างคนต่างไม่ได้คีบ คีบนอนเกลื่อนเลย โอ้ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหมือนกัน โอ้ ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห สวยแล้วไง มาเรามาดวลกันดีกว่าเราอะ อันตรายครับอันตราย โอ้พลาดแต่ก็ยังดียังได้ตัวนี้
ไอ้มันล่างไปแล้วตัดรุนเฮดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งแย่งรูนกูไอ้สัตว์
ออกไปแล้วนะว่าหลุดล่ะ
ตัน
รูนเกิดอีกอ่ะ
ไปเก็บดิไปตัดหน่อยแบ็คทมิจะตายเอ้ยนั่นจะตาย ตัน ตกครับตอนนี้ แต่ยังดีที่ซื้อวูทันไม่งั้นในตังรถ ตัวปลอมมันอ่ะ
ใช่เหรอเหี้ย
ตกของ
เฟลเลยกู นี่ตัวจริงอยู่นี่ไง
เพราะเห็นมันเลือดไม่เพิ่มไงแล้วรูนมันก็ไม่มีรูนด้วย ลากคลิปไม่ทันละ โอ้แม่เจ้า
ผมดูคลิปอุนจิแมนมานะครับ ผม วางเลือดเติมเลือดอะ
เออเดคลิปอะไรวะ ผมไม่รู้เรื่อง
คลิปการใช้ item
เฮ้ยจริงดิ
มันต้องวางของที่เพิ่ม Max HP เราก่อนเว้ยแล้วเติมเลือด เวลาเก็บเลือดขึ้นมาปุ๊บมันจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
คุณไปดูนะครับคลิปของอุนจิแมนน่ะ
จริงดิ ผมนี่ ต้องหาดูบ้างแล้วครับ เห็นเขาบอกว่าดีกัน นี่มันยอตัวเองชัดๆ ตอนนี้เละเทะอยู่ครับตอนนี้ ยิงหน้าหนึ่งทีเพื่อความกำไรโอ้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับ บูทแรกก่อนปะ มันไม่มีเติมเลือด โอ้ว้าว พวกเพื่อนแย่งมันก็เลยละชีวิตลำบาก กลางหายขวาหายโทษว่ะ แต่เห็นในนี้ในมินิแมปนั้นอะเมื่อกี้
The enemy is advancing.
โอเคได้บูทแล้ว เราจะได้ บูทสำคัญสำหรับผม คล่องตัวต้องการความคล่องตัวอย่าเพิ่งเอาเลย วิ่งวิ่งวิ่ง อื้อหือ เอาได้นะสตันได้เอาเลย
โอ้ยเสียได้สัส กลางหายแล้วสองตัวเลยกาเซียสอะ
นะ บนระวังนะ
กาเซียสกับแมงมัดอะ ป่าระวังได้ป่า
ล่างระวังแต่ไม่ยอมถอยครับ เพื่อนโดนแล้ว เราก็วิ่งก่อนเลยอันดับแรก รู้เลยมาเยอะ
คือดิมาเยอะตีนทั้งนั้น
เขามองไม่เห็นเราเนี่ยกลางคืน ตันโดนตายปะน่ะ ไม่ตายมั้งมันเวล8
ไม่หรอก
เวล6เองนี่
ยกแปด
หมายถึงคุณน่ะ
อ๋อ ลางหายวะ โอ้ย โอ้โหยังแม่ซ้อนบานเลย
มาฮิว ว่าแล้วเอาดิ
The enemy is advancing.
โอ้ยิงไม่ทันทีสุดท้าย ผมกลับมานะ ลากคลิปสุดท้ายก่อนกลับ เมื่อกี้มานาไม่พอ
ลากมังกรให้หน่อยเดินผ่านอ่ะ
กำลังจะลาก
บัว โอเค
คุณช่วยเอากับผมก่อนเลยมังกรได้เวล หนึ่งทีอ่ะ
คุณไม่ไหวไงล่ะ
มันโซมไป
คุณไม่รอให้มันรวมกองกันก่อนล่ะ โอ้ ผมจะเอาชิ้นนี้ตลอดนะ ไม่รู้เป็นไรชอบความชอบส่วนตัว ออกมาชิลิตแมนนะครับผม ความชอบส่วนบุคคล
เตะโยนได้เปล่า
ไปกดล่างดีกว่า ไปทางอื่นคงไม่ได้ทำอะไรมากมาย
มันได้ double
มากดบูทแวดดีกว่าตอนนี้ item ช้ามาก
โอ้กลางเยอะว่ะ
ถือว่ากดได้พอสมควร ตอนนี้เรา1-1กับบูทแวดสบาย
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
มันเห็นนะออร่าเราอ่ะเนี่ยเห็นไหม ยืนล้ำเลย ยิงแรงกว่าอยู่แล้ว
ไปล่างแล้ว
นะกาเซียสมา
ไปล่างแล้วนะ
ฆ่าได้ถ้าเขามาคนเดียว ถ้าเราเห็นเขาก่อน เขาไปเขากลับ ขอยิงทิ้ง โอเคสวยงาม
เขียวเดี๋ยวนี้แม่งถูก
Set 'em up and knock 'em down. Set 'em up and knock 'em down.
สวยงาม
ตอนกลับล่างมังกรเหมือนเดิมคุณน่ะ
เจอหลอดนี่ประจำ หิวไม่ขึ้น นี่ผมมันเป็นผู้ล่ามังกรไงเอ้ยผู้ล่ามังกรเหรอ
ผู้ลากมังกรไม่ใช่ผู้ล่า
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
พลาดว่าลืม กาเซียเสร็จ
เออได้เฉย
ได้อยู่แล้ว ถ้ามันจริงๆไม่น่าได้เพราะมันเดินกลับอ่ะเนาะ สวย วิ่งไปซ้าย
มันถ้าเดินหนีมันก็ได้อดแล้ว
โอ้โหไม่ได้ว่ะแม่งโดนออร่า
The enemy is advancing. The legend
หลอด
When do the real warriors show up?
มันหยุด ออกอะไรดี
The enemy is advancing.
บูทแบนเหมือนเดิมดีกว่าเรา เดินทางสายเดิม อันนี้ผมจะออกอะไรดี กันดูเอลหรือว่า อันติดีกว่าผมชอบอันติแรง ความชอบส่วนตัวอีกแล้ว เมื่อกี้พลาดไปหน่อยลืมไปแม็กมัสยังไม่สตัน รูทแวดก็ยังไอเทมคล้ายๆเดิมนะครับ บัตรระแวงอยู่ตอนนี้รูทแวด เมื่อกี้ผมเปิดออร่า ลืมปิด ถ้ามารอเขาในป่าต้องปิดออร่านะครับ
You fight the bear, you get slaughtered.
แบบนี้จนมาก อันนี้เพื่อน
อำพลเติมตังค์หยอดปิงโกะเปล่าเชื่อผม บอกให้เติม แล้วแต่ศรัทธา แต่ถ้าเอา1,400ก็ 350
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
โอ้ผมไม่ได้ไป ยังทันอยู่ตอนนี้เฮ้ยนุ้ย
มานาหมดเลยดิ
Dig two graves. Set 'em up and knock 'em down.
อยากจะตายแล้ว
เมื่อกี้โห จังหวะเก็บตกครับ แม็กนัทขย่มมานี่เสร็จ เราไม่อยู่ใกล้สองตัวนี้เลือดน้อยมัน ตอนนี้เราเป็นเป้าแล้วลัดช็อตหนึ่งที
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
อ๋อ บวกเพื่อนกลับบวก
ไม่เห็นไงผม skill ไปชุดหนึ่งแล้วอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึง แบมเปีย เพื่อนหมดทุกอย่างแล้วจะมาขอบวก เพื่อนบอกไม่เอา
ของไม่ครบอ่ะ
ไม่เอา ไม่ซื้อ บูทแบทนี่จนมากเลยตอนนี้ ต้นเกมนี้ ต่างคนต่างดีนายไม่ได้คีฟ
คุณแจ็คเครดิตคุณว่างั้น
ก็เครดิตคุณนั่นแหละแบ็กสมิธ
เครดิตบายอุนจิแมน ถุย
ถุยนั่นน่ะถุยเลย นั่นไง
ลำโพงกูค้าง
เอาลืมดู
คุณอย่าทำอย่างนี้อีกนะลำโพงผมค้าง
ค้างอะไรงงแป๊บ
ตายไปยันเกมหน้าแล้วมั้งน่ะ
เออเดี๋ยวมันค้าง ช็อตช็อตช็อต
ตอนนี้ครับ เขาก็ไม่คอนว่ะแต่มันก็ยังได้อยู่สูสีอยู่
ดูล่างครับดูล่าง
ล่างเลยล่างเลยถ้างั้นอ่ะ ครับ ไว้3เลยผม ไม่ต้องเน้นอึดละ เอามานาปะหนุ่ย
ไม่เอาไม่เอา เก็บไว้ก่อน
เอามาดิใช่ป่ะ แม็กมัดขย่มมา
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
แม็กมัดนี่ขย่มนี่วิ่งเลย ลุยลุยลุยเราอะลุย
คุณแบบตัวเดียวเองแบบอยู่บน
กลางวัน ไปแล้วระวัง
The enemy is advancing.
เอาหนุ่ยกลับเหรอ ทำดีทำดีทำดี จงทำดี
True Ursa Warrior! Ursa has gone kinetic! The Hellborn have overrun a Legion FOB.
แม็กนัทอยู่รูไหน
The Legion barracks are liquidated.
ตีบ้านไม่เข้า
The Legion barracks are liquidated.
อันนี้ไม่ต้องอัพละ เพราะว่า เราจะออกของรีมานาละ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
ฮิวรัวๆครับ ค่อยๆนวด นี่ค่อยๆจริงๆนะ
ขอมานาหน่อยเด็
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
แม็กมันไม่สู้แล้ว
ตอนนี้แหละบึ๊บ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 
เห็น สิตัวนี้
The Legion barracks are liquidated. The Legion barracks are liquidated.
เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะคอนเธอ มันจะมีต้องมีคำแบบนี้เกิดขึ้น
ใครไม่คอนวะ
By Ursa!
แม่งมันไม่คอนแน่เลย
Born flag! Set 'em up and knock 'em down.
อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ โอเคฮีโร่อินเฮลบอล เรียบร้อยไป